พรพี่หิวจังเลยอย่างวันนี้เราไปกินอะไรกันดี
ไปตามมาหนูพาไปกินเอา
รู้จักเหรอ
อ่าระดับนี้แล้วก็น่าจะรู้
อืม รู้ดีจริงๆนะเธอเนี่ย
เออไปแถวแถวนาเกลือแล้วกันนะพี่เนาะ
ไปไปไป โอเคค่ะ
วันนี้โอเคเดี๋ยวดูกัน
ไปเรามีงบเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยบาทอะวันนี้ห้าร้อยบาทสองคนลองดูว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างโอเคค่ะ
โอเค โอเค โอเคค่ะ ไป
Let's go. ออกขาไปได้ดีกว่า ออกซ้ายซ้ายออก
ที่ผมดูครับ กำลังออกไปที่เขา
อืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพัฒนานาเกลือ แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจาก
ที่
พี่ไปทางไหนอ่ะ
มันไม่
อ้อมหรือเปล่าเห็นไหมมันอ้อมใช่เนี้ยดีมาก
เอาไป
เพราะว่าหนู เพราะว่าเรา มันมันเห็นไหมมันอ้อมไหมมันพี่มองดูมันอ้อมไหมอ่ะมันต้องพี่เข้าตรง
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนาเกลือ
เนี่ยตรงเนี้ยสี่แยก ไปตรงตรงวัดอะตรงสะพาน
ไปได้
สามสะพาน
อะใช่ค่ะ
ไปได้ครับ
ใช่ค่ะ จะดูใกล้กว่า
ขับต่อไปบนซอยนาเกลือ สิบหก อีกหนึ่งกิโลเมตร
อย่าแผ่นดินไหวเด้อไกลถึงเลยแต่ก่อนชอบตึกเดี๋ยวนี้กลัวละ
เห็นแต่ข่าวอายุพูดถึงที่ว่าเครื่องบินด้วยเนาะจำรบ มันมีอยู่ประเทศไทยมี
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนา
อืม
เนี่ยนะเป็นบทตัวใน
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ประเทศอะไรเวียดนาม
ใช่ทำไมมาถึงขนาดนี้ มันมาถึงนี้ได้ไง ไอแรงสถาน
แรงต่างประเทศ เป็นรอยรอยรอยแยก
กรรมเยอะโทษเวรกรรมเยอะมันเป็นไทยไงมันม่วงแบบจริงมันเป็นเป็นกรรมยังไงไม่รู้ เออแกก็เวียดนามมันเป็นมันเป็นที่เวียดนามนะมันมาถึงไทยพี่แผ่นดินไหวอ่ะ เออเชื้ออะไรมันมันเป็นอะไรนักหนาเขาทำอะไรกัน แล้วก็การรถไฟวันนั้น
เวียดนามว่าอะไรเงี้ย มันจีนเนี่ย
ใช่
ที่ว่าอะไรว่าเป็นเป็นอะไรติด
ใช่มัน
นกติดนกอะไรบ้าง
มันมาจากจีน จีนสกปรกเกินมาไทยก็รู้อะไรกันไม่รู้ เออนะ ค่ะ โอ้พี่นี่เลี้ยวไปเลยพี่
ถึงแล้วค่ะ Bamboo beach
นี่เนี่ยเออ นี่นี่ตรงนี้ไป
เลี้ยวขวาไปยังซอยนาเกลือ สิบหก เลี้ยวขวาไปยังซอยนาเกลือสิบหกแล้วกลับรถ
ถ้าคนไม่รู้เส้นทางนี่ก็หลงแล้วนี่ ตรงสุดเลย
เป็นเป็นร้านอาหาร
มันเป็นร้านอาหารเป็นแบบ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนาเกลือ
นั่งติดทะเลอย่างเงี้ย
สิบหก
ร้านอาหารทำไมทำไมลงดีๆหน่อย
เนาะ
เป็นทางน้ำไหล
ค่ะถึงแล้วค่ะจอดตรงนี้แหละค่ะ
แล้วมีมะพร้าวไฟแดงเลย
นี่ไงถึงแล้ว Bamboo Beach นี่ไงที่
โอ้ ยสวยมาก
พาพี่มาเห็นไหมพี่บอกว่าหิวนี่เลย Bamboo
โอเคค่ะ
Beach งบห้าร้อยนะคะ วันนี้
อ่าสัญญาวันนี้นะคะ no alcohol โอเค
อ่าว่า อืม ไม่สัญญาดีกว่าแบบเดี๋ยวลองดูบรร้ยากาศถ้าบรรยากาศดีก็จะดื่ม
โอ สงสัยสงสัยไม่ไม่พอละห้าร้อยอะค่ะไปเอ้ยสวยมากเลยบรรยากาศดีมากสิ
ตรงไหนดีพี่
อ่าตรงไหนก็ได้ค่ะว้าว beautiful
อ่ะไปอืมว้าว beautiful yes โอเค
มาเราไปสั่งอาหารกัน
โอเคนั่งตรงนี้แหละเนาะพี่เนาะเนี่ยตรงนี้ก็ได้เนาะโอเคโอ้เข้ามาฝรั่งยิ้มให้เลยค่ะอืมกูย่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่น้องดูสิทะเลสวยงามมากเลย
เห็นไหมมันทะเลมันสวยมากเลยอ่ะ
มาที่ Bamboo Beach นะคะ อาหารก็อร่อยด้วยบรรยากาศอร่อยมากเลยวันนี้
บ่นหิวอ่ะงบห้าร้อยนะคะอ่าเชื่อ
เราจะกินอะไรกันที่ร้าน
งดเบียร์ใช่ไหมวันนี้
Yes
น้องไม่งดได้ไหม
no alcohol งบห้าร้อยโอเค You understand? อยากกินแกงส้มอ่ะ
จะอมแบบไหนแกงอะไรไม่รู้แกงส้มมันมันมีอะไรบ้างข้างในของอันนี้
มันมีมะพร้าวอ่อนกับกุ้ง
เอาอันนี้ก็ได้อันเล็กเนาะ
สดร้อนๆเนี่ย
เออเอาหม้อเล็ก
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งก็ได้ผักบุ้งไฟแดงเนาะเนาะก็พี่พี่พูดเรียกอะไรต้มใส่อะไรต้มต้มอะไร
อ่าแกงส้มค่ะ
เอาถ้วยเล็กเอาเป็นถ้วยนะคะเป็นถ้วยนะแล้วก็อะไรพี่แล้วก็
อ่ะถ้วยเล็กค่ะ ก็ ผัดผักบุ้งค่ะ
เผ็ดปกติแล้วแต่เลยได้หมดค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้าวสวย
ข้าวสวยสองจาน
อ๋อมันมีอะไรด้วยที่ทำไมถึง
สั่งเก่งกันจังเนาะ สรุปทะเลาะกันจ้าแย่งสั่งอาหารกันจ้า
เอาอะไรไป
แล้วก็ปลา
สรุป
มีอะไรก็มีเนื้อแดดหมูแดงเนื้อแดง น่องไก่ทอด
เนาะ
น่องไก่ทอดค่ะ
น่องไก่ทอดที่หนึ่ง
เอาน้ำเปล่าสองขวด
สองขวด
น้ำเปล่าเป็นขวดใหญ่ได้ไหมครับ
อ่ะโอเค
ครับ
น้ำแข็ง
ข้าวก่อนแล้วค่อยตบเบียร์ที่หลัง
นั่งนั่งมองเฉย ตาอาหารตา
เอออาหารตาอยู่ไหนชี้สิ โอ้โห
โอ
อือ้หือเอ้
ซูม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 
ยอุ้ยตายแล้ว
มีมีเบียว
ตายแล้วกู
ไปละลายกินข้าวไม่ได้เลยอ่ะ
ตายแล้ว
อ๋อรัสเซียบอ
น่าจะใช่ พามากินข้าวจ้าไม่ได้ไปมองผู้ชายจ้า พา มาแล้วอู้แกงอะไรพี่แกงแกงส้มเนาะ
แกงส้ม
แกงส้มชะอม
พี่นี่ก็รู้จักอาหารดีจัง
แกงส้มยอดมะพร้าว
เออ เหงายังไงไม่รู้เนาะ มันรู้สึกอะไรขาดไปอะพี่ พี่คิดว่าหนูต้องการอะไร
ต้องการเบียร์เย็นๆสักขวด ใช่ไหม
เที่ยวเบียร์
นั่นไง พูดไม่ขาดคำ ออเดอร์เบียร์มาแล้ว
มันมันมันขาดไม่ได้พี่ดูที่วิวค่ะสวยขนาดนี้พี่จะไปให้หนูนั่ง
ห้าร้อยห้าร้อยไม่มีอยู่จริงค่ะ
มองอาหาร เดี๋ยวลองดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะ ดีนะ รอกินน้ำด้วย
ไม่
อาหารขาดอีกอย่างหนึ่งเนาะ
หิวแล้วว่า ขอชิม
อร่อยไหม
เขาเรียก
ค่ะ มันเป็นมะพร้าวอ่อน
ใช่
พี่นี่ก็รู้จักไปทั่วไปหมดเนาะอาหารมันเป็นอาหารไทยต้นตำรับด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
หนูไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก แบบ หิวว่า
เนี่ยเรายังขาดเหลืออะไร
ไก่ทอด
ไก่น่องไก่เนาะมันมีอะไรมั่งอะตอนนี้มันมี
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง
แกงส้ม
ก็เหลืออีกไก่ทอด
ยอดมะพร้าว
แต่รอไม่ไหวแล้วหิวมากเลยเวลาอัดวิดีโอนี่คนชอบโทรจังเลยเนาะมันจะเป็น จริงๆนะขัดขัด
ขัดไงขัด
จะโทรทำไมเนี่ย
ไก่ทอดนานจัง
พี่ก็กินเลยก็ได้เนี่ยนั่น
Ja, ich also was mit
อันนี้คืออะไรคะ
แอลกอฮอล์ค่ะ น่าจะมาแล้ว มาแล้ว โอ้ น่ากินมาก
อาหารครบแล้ว
ครบแล้วลุย
อาหารครบแล้วจ้าลุยกันเลยจ้า
แกง ส้ม ยอดมะพร้าวอ่อน อืม
อิ่มไหม ทำดูต่อ ถ้าโดนบูลลี่แล้วก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็หัวเราะ จะเอาอะไรอย่างเงี้ย ตรงๆแล้วพี่ก็หัวเราะ
สวยตาแหละ
เออเราโดนบูลลี่กับ
ไปพายเรือกลางทะเลไหม
บอกว่า
นางโง่ๆอยู่กลางทะเลแบบ
บอกว่า
แล้วก็พายกลับไปได้ด้วย
ประเทศไทย เนาะประเทศไทยแผ่นดินไหว ทะเลคลื่นสึนามิน้ำลดนั่งอยู่กลางทะเลค่ะลองดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่ามัน มันไม่สามารถไปไหนได้ไง ก่อนเราไปโพสต์ เนาะ ดังเนาะ แต่ก่อนอาปากพี่แอม ก่อนขายเสื้อผ้าน่ะต้องพูดอะไรเดี๋ยวนี้ลองมา ไอบอล เราก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่ก่อนเรา ขายเสื้อผ้าเราขายไม่เป็นพูดอะไรไม่เป็นอะไรฝรั่งเข้ามาก็เออวิ่งเต็มไปหมด <laughs> อยู่ไหนกันที่ไหน ยังว่า ถ้าเรามีกระทะเราก็ซื้อกุ้งมา กุ้งโลละอะไรมันถูกเลยสองร้อยใช่ไหมสองสามร้อยแล้วก็ นึ่งถ้าไม่ร้านอาหาร ห้าหกร้อยเก้าร้อย
พออิ่มแล้วรู้สึกตัว
เออเนาะ มันถ้าแบบสิบกิโลเนาะ เนาะมันได้เยอะเลยเนาะจริง
สองสามร้อย
ก็ดูนาเกลือเองอ่ะ
ตลาดตลาดเคยไปเดินยังเคยไปเดินตลาดยัง
เออ อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเปิดคลิปไปดู
เยอะ
ตลาดจะสดมาก
เนาะ
ก็ที่เราไปหลงกันตลาดต้นโพไง
อ๋อจำได้ที่เรามาครั้งแรก
ตลาดต้นโพ
อืม หนูจำได้แล้วที่เราเดินไปหลงอ่ะมันจะ มันเคยดูคลิปในคลิป ทะเลใสมากเลยอ่ะ ก็พี่ไปเดินมาเลยนะ
แต่ใครไม่ก็เพื่อน มันชวนไปตลาดไงมันซื้ออะไรกิน
อืมดิ
อ่ะสดเต็มเลยมึง หมึกไปคือแบบอยากกินอะเนาะหมึกตัวใหญ่ๆสดๆ
มาตรงนี้ น้ำดำน้ำอันนี้ใส อ่ะสวัสดีกันเลยอ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อร่อยไหมพี่ เยี่ยม
Favorite songs on the radio.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จะไม่พลาดสถานที่สวยๆ ได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะ อิ่มมากเลยวันนี้บรรยากาศดีมากเลย จากเอ่อ Bamboo beach นะคะ ใครว่างๆ หรืออยากจะมานั่งไอ้วิวสวยๆ อาหารอร่อยๆ เชิญร้านนี้ได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม และที่สำคัญตบท้ายด้วยงบ ห้าร้อย บาทไม่มีอยู่จริงนะคะ เก้าร้อย กว่าบาทจ้า มันต้องเลยอยู่แล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนตลอดไปนะ ตอนแรกยังหิว ตอนกลับอย่างอะไรนะ ดูหน้าสิ อื้อหือ ไม่ได้เลย <laughs>